สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 63 ผืนนี้รหัสทอมือ 63 สีม่วงสวยๆคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ คุณลูกค้าคะจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้คุณลูกค้าคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขนาดหน้าผ้า 95 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่นะคะ 180 เซนติเมตรสามารถนำไปตัดผ้าถุง สามารถนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอในวันนี้คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสนใจเฉดสีม่วงอยู่แล้ว คุณลูกค้าคะผืนนี้สวยค่ะ รหัสทอมือ 63 ผืนนี้รหัสทอมือ 63 คุณลูกค้าคะสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนนะ เป็นงานผ้าไทยสวยๆเลยอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นก็ตัดเย็บได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากให้นุ่มนะคะ ตัดเป็นผ้าถุง อยากให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าคะราคา 1,490 บาทค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัด 1,490 บาท คุณลูกค้าชอบกระโปรงที่นุ่มใส่อยู่ไหมถ้าชอบทรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้นะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ ตัดเป็นกระโปรงทรงเอตัดได้ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง 36 นิ้ว คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลย สั่งตัดงานสั่งตัดมีโอนมาจำเริ่มต้นที่ 500 บาท คุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะผืนนี้รหัสทอมือ 63 ค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือ 63 คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดนะคะผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงสั่งตัดเสื้อที่ราคา 1,290 บาทขึ้นไปนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะได้รับนะคะเซ็ตของฝากพรีเมียมแบบนี้แถมให้ฟรี1เซตด้วยแถมให้ฟรี1เซตแบบนี้เลยเต็มเต็มเซตแบบนี้เลยคุณลูกค้าขามีทั้งผ้าเช็ดมือนะมีถุงผ้ามีผ้าพันคอขาวม้าแล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่แบบนี้แถมให้ฟรี1เซตเลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดนะคุณลูกค้าคะสั่งผ้าเรื่องผืนนี้แหละบอกว่ารับนะคะทอมือ 63แล้วให้นุ่มมาตัดเป็นกระโปรงให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้แจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ความยาวของกระโปรงความยาวของผ้าถุงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ สวยๆวันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้ค่ะ กดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe นะคะ คุณลูกค้าขารับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้เฉพาะคุณลูกค้านะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นคุณลูกค้าขานี่ไงเซ็ตพรีเมียมแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผืนใหญ่ ๆ แบบนี้นะ สั่งซื้อผ้า1ผืนค่ะ สั่งซื้อผ้า1ผืนรับนะคะ ทอมือ 63 ค่ะ รับผืนนี้ทอมือ 63 สีม่วง คุณลูกค้าขาลายไทยสวยงามมากๆแถมฟรีนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะแถมฟรีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนให้1ผืนทันทีเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยกดติดตามกด subscribe รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเดี๋ยวมีผ้านะคะสีใหม่ๆลายใหม่ๆมาอัปเดตให้ดูให้ชมคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดจะได้แบบว่าเนาะช้อปปิ้งก่อนใครๆเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะผืนนี้นะคะรหัสทอมือ74รหัสทอมือ74สีน้ำตาลเม็ดมะขามคุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะราคาผืนละ990บาทค่ะจากปกตินะคะ1,290 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆเลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นนะคะต้อนรับนะคะคุณลูกค้าขาปีใหม่นี้นะคะนุ่มมีนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้หมดวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือวันนี้คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยคลาสสิกมากๆผืนนี้รหัสทอมือ74ผืนนี้รหัสทอมือ74สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับโปรโมชั่นพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะหรือว่านะคะชอบผ้าถุงชอบกระโปรงของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสามารถนะคะบอกให้นุ่มตัดให้ได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งรอบเอวมานะแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงความยาวของผ้าถุงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยแต่ความยาวสูงสุดของผ้าทอมือจะได้สูงสุดอยู่แค่36นิ้วนะคะจะได้ความยาวสูงสุดอยู่แค่36นิ้วนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจชอบผืนนี้ใช่ไหมสวยเนาะสีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยๆสุดคลาสสิกคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่กับเสื้อตัวไหนก็สวยเรายังใส่ได้นุ่มยังใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสีน้ำตาลเม็ดมะขามขายดีมากๆคุณลูกค้าขายยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผืนนี้รหัสทอมือ74ผืนนี้รหัสทอมือ74คุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะจะเลือกตัดเป็นผ้าถุงจะเลือกตัดเป็นกระโปรงบอกได้เลยคุณลูกค้าคะถ้าเป็นกระโปรงทรงที่นุ่มใส่อยู่เรียกว่ากระโปรงทรง A คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้านะคะที่เป็นคนสะโพกแคบสะโพกเล็กเนาะใส่ทรงนี้เลยนะคะจะทำให้ดูมีสะโพกนะคะทำให้ดูมีอะไรอะไรนะคะคุณลูกค้านะทำให้ดูมีสะโพกสวยงามค่ะคุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะสั่งตัดนะคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,490 บาท 1,490 บาทคุณลูกค้าขางานสั่งตัดมีโอนมาจำนะคะงานสั่งตัดมีโอนมาจำเริ่มต้นที่500บาทคุณลูกค้าขาสวยไหม ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาผ้าถุงสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าผืนนี้ตัดสวย คุณลูกค้าขาตัดได้นะคะ ตัดเป็นทรงเหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้ก็ได้เป็นกระโปรงทรง A ได้คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะ วันนี้คุณลูกค้าขา1,490 บาทใช่ไหมสั่งตัดกระโปรงสั่งตัดผ้าถุงแล้ว คุณลูกค้าจ๋าเซ็ตของฝากพรีเมียมเซ็ตของฝากพรีเมียมนี้นะคะ จะแถมให้นะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นคุณลูกค้าคะจะแถมให้นะคะ จนถึง สิ้นเดือนนะสิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นวันที่ 31 มกราคม 2568 โปรโมชั่นนี้นะคะ คุณลูกค้านะเซ็ตของฝากพรีเมียมมูลค่า 385 บาท ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดมือ มีถุงผ้านะมีผ้าเป็นคอขาวม้าแล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรีคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อผ้าไหมสวยๆที่นุ่มใส่อยู่ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าคะราคา 1,390 บาทค่ะ หรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรงนะคะ ผ้าไทยลายลิซ่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ตัดอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ แต่ถ้าเลือกใช้เป็นผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือรุ่นนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 1,490 บาท คุณลูกค้าขาอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนำผ้ารุ่นไหนมาตัดนะคะ คุณลูกค้านะต้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้ค่ะ เหมือนเสื้อผ้าไทยตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้ผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอลายดอกพิกุลสีฟ้าราชินี ตัวนี้ 1,390 บาท คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ก็จะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมแบบนี้แถมให้ฟรีทันที คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็นี่เลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ1ผืน990 บาท คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้รับผืนนี้รหัสทอมือ74สีน้ำตาลเม็ดมะขามสุดคลาสสิกขายดีมากๆคุณลูกค้าคะสีนี้ขายดีมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มาริผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 81 ผืนนี้รหัสทอมือ 81 คุณลูกค้าขาลายหมากจับสวยงามมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะกับเฉดสีม่วงสวยๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากจะมีโปรโมชั่นนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะนี่เลยผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาสวยงามพรีเมียมมากๆเลยนะคะผืนนี้จะเป็นแบบว่าสีม่วงนะคะที่สว่าง สีม่วงสว่างลายดวงดาวสวยมากเลยคุณลูกค้าขาลายดวงดาวสวยงามมากๆคุณลูกค้าชอบนะคะสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะเรียกได้2อย่างนะเป็นเรียกว่าลายหมากจับแต่ถ้าสำหรับนุ่มนะนุ่มมองแล้วมันเหมือนแบบว่าเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าที่แบบว่ามีดวงดาวเยอะแยะมากมายนะคะผ้าผืนนี้มีความสวยผ้าผืนนี้มีความสวยมากๆคุณลูกค้าขามองแล้วรู้สึกแบบสบายตานะคะคุณลูกค้านะชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยลายเล็กๆแบบนี้ตัดออกมาแล้วสวยนะตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆถ้าให้นุ่มตัดให้นะ 1,490 บาทค่ะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,490 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ค่ะราคาผืนละ990บาทราคาผืนละ990บาทค่ะขนาดหน้าผ้า95เซนความยาว180เซนติเมตรคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันถ้าคุณลูกค้านำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงนะขอแนะนำให้อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะต้องขอแนะนำให้อัดผ้ากาวเต็มผืนก่อนตัดก่อนเย็บนะคุณลูกค้าคะผ้าของเราจะอยู่ทรงสวยนะคะคุณลูกค้าคะอยู่ทรงสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะทอมือ2ตะกอรุ่นนี้เลยคุณลูกค้าคะอย่าลืมนะของขวัญของฝากนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะแถมให้ฟรีจนถึงวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า100คูณ200เซนติเมตรค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใช้นะคุณลูกค้าขาใช้แทนผ้าขนหนูใช้เป็นผ้าเช็ดตัวได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้ยังมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆจัมโบ้เลยแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยรับผืนนี้รหัสทอมือ81แจ้งแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสีม่วงสวยมากคุณลูกค้าคะลายดวงดาวสวยงามมากๆชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ86ลายต้นสนนะคะคุณลูกค้าขามีดอกไม้มีผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมัดหมี่พรีเมียมเลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยๆค่ะราคาผืนละ990บาทราคาผืนละ990บาทค่ะวันนี้นะคะก็มีผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยคุณลูกค้าขามูลค่า200บาทนะคะคุณลูกค้าคะแถมไปจนถึงวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอค่ะผ้าฝ้ายนะคะทอมือรหัส86คุณลูกค้าคะรหัสทอมือ86ผืนนี้นะคะเป็นสีม่วง สีม่วงเข้มๆนิดนึงคุณลูกค้าค่ะสีม่วงเข้มสวยค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ990บาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้ในราคาพิเศษเพียง 1,490 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะชอบนะคะรูปแบบไหนนะคะอยากให้ตัดนะคะเป็นผ้าถุงอยากให้ตัดเป็นกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าคะสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสวยๆนะคะคุณลูกค้าคะผืนนี้สีม่วงสวยงามมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าคะสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงสั่งตัดเสื้อวันนี้นะคะที่ราคา 1,290 บาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมเซตนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะคุณลูกค้านะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะเลือกผ้าผืนนี้เนาะรหัสทอมือ86ตัดเป็นผ้าถุงให้พี่ด้วยวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ 1,490 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำเริ่มต้นที่500 บาทนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ค่ะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวนะแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงความยาวของผ้าถุงเข้ามาด้วยนะคะคุณลูกค้านะถ้าเป็นผ้าไทยผ้าทอมือแบบนี้ความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ที่36 นิ้วค่ะคุณลูกค้าคะไม่เหมือนผ้าทอเครื่องนะถ้าผ้าทอเครื่องนะคะขนาดหน้าผ้า100 คูณ 180 เซนติเมตรนะคะสามารถตัดความยาวสุดผ้าได้ถึง37 นิ้วแต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะทอมือคุณลูกค้าคะจะได้ความยาวสุดผ้าอยู่ที่นะคะ36 นิ้วเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบผืนนี้รับผืนนี้นะคะแจ้งแอดมินได้เลยทอมือ86คุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือรหัส86ลายต้นสนสวยงามมากๆตอนนี้เหลือผืนสุดท้ายแล้วนะคะใครชอบสนใจติดต่อตอนนี้ด่วนๆเลยคุณลูกค้าคะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดปังนี้คุณลูกค้าคะจัดให้จนถึงวันที่31มกราคมนี้เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถนะคะกดติดตามกด Subscribe รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะแถมฟรีนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะติดต่อเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ60ค่ะผืนนี้รหัสทอมือ60สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบผ้าไทยเฉดสีม่วงอยู่แล้วคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอสวยงามพรีเมียมมากๆเลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะรหัสทอมือ60รหัสทอมือ60นะคะสีม่วงสวยมากๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย1ผืน990 บาทค่ะผ้าเป็นผืนยังไม่ได้ตัดเย็บราคาผืนละ990 บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้นะคะสั่งตัดผ้าถุงนะคะราคาค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ 1,490 บาท คุณลูกค้าคะสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผืนนี้รหัสทอมือ 60 ผืนนี้รหัสทอมือ 60 นะคะ ได้อยู่ 2 ท่านนะ คุณลูกค้าคะมีอยู่ 2 ผืนนะคะ มัดหมี่นะคะ 1 ครั้งนะคะ มัดหมี่ 1 ลายแบบนี้จะได้ผ้าซิ่นทั้งหมดอยู่ 2 ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลย1ผืน990 บาท1ผืน990 บาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอเนื้อนุ่มนะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ ง่ายๆเพียงแค่อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าคะรับรองสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่ามีคุณลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็สั่งผ้าแล้วก็ให้ทางร้านตัดให้นะ คุณลูกค้าคะยินดีค่ะตัดได้เลย คุณลูกค้าจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง หรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ รหัสทอมือ 60 นะคะ คุณลูกค้าคะลายใหม่ล่าสุด รหัสใหม่ล่าสุดวันนี้คุณลูกค้าคะรหัสทอมือ 60 รหัสทอมือ 60 นะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้ค่ะ ราคานะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ 990 บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้รับนะคะผ้าพันคอของม้าสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรี 1 ผืนด้วย แถมไปให้ใช้ฟรี 1 ผืนด้วยนะคะหนาวๆแบบนี้คุณลูกค้าคะหนาวๆแบบนี้นะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะเนาะมีผ้าพันคอของม้าสวยๆนะคะ ไปให้คุณลูกค้าใช้ฟรี 1 ผืนเลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ค่ะจัดส่งฟรีคุณลูกค้าขาสิทธิพิเศษมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากสุดพรีเมียมนะคะเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแถมผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนไปให้ใช้คุณลูกค้าขาเพราะว่าหนาวนานเหลือเกินนะข่าวก็บอกว่านะคะ บางช่องก็จะบอกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหนาวนานถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยวันนี้คุณลูกค้าคะนี่เลยนะห่วงใยใส่ใจลูกค้านะคะ คุณลูกค้าคะอากาศเย็นๆแบบนี้เนาะนี่เลยค่ะทาวิกนะคะทายาหม่องเนาะคุณลูกค้าขาจากนั้นก็นะนำผ้าพันคอขาวม้าที่ทางร้านของเรานะคะ แถมไปให้นะคุณลูกค้าคะนำไปใช้งานด้วยนะที่แถมไปให้นะคะ คุณพี่ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ของขวัญของฝากเป็นผ้าพันคอขาวม้าอย่าลืมนะอย่าลืมเอามาใช้ด้วยนะคะหนาวนี้นะคะ คุณลูกค้านำผ้าพันคอขาวม้าที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแถมไปให้นำมาใช้ด้วยนะคะก็จะได้คิดถึงกันคุณลูกค้าขาและที่สำคัญเนาะเนื้อสัมผัสนุ่มมากๆค่ะเนื้อสัมผัสผ้าพันคอขาวม้านุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากซื้อผ้าพันคอขาวม้าเป็นของขวัญของฝากเนาะวันนี้ค่ะ5ผืนค่ะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆให้เลยค่ะ5ผืนนะคะ500 บาทค่ะหรือว่าจะซื้อ9ผืนแถม1นะคะ9ผืน900 บาทแถมฟรี1ผืนนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะและที่สำคัญมีมากมายหลากหลายสีเดี๋ยวขออนุญาตคละให้ละกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตคละให้นะคะไม่ได้ให้เลือกนะคุณลูกค้าคะซื้อ5ผืนเราก็จะคละให้เลยนะคะทั้ง5ผืนรับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะอยากดูอยากชมนะคะผ้าไทย สวยๆลายอื่น รหัสอื่นเพิ่มเติมคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผ้าถุงที่นุ่มใส่อยู่นะคะ จะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ เปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ คุณลูกค้าขาเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เดินเร็วก้าวยาวหรือว่านะคะใส่ร่วมรำอะไรเงี้ยก็ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายด้วย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เลือกใช้นะคะ ผ้าไทยนะคะ รหัสทอมือ 60 ผืนนี้ค่ะ รหัสทอมือ 60 ผืนนี้ตัดเป็นผ้าถุง วันนี้ราคา 1,490 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะคะ เริ่มต้นที่ 500 บาท คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะนุ่มมีผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมสุด สุดพรีเมียมแถมให้ฟรีค่ะ เป็นเซตของฝากพรีเมียมนะคะ เซตของฝากพรีเมียมแถมให้ฟรี 1 เซตคุณลูกค้าคะตลอดเดือนมกราคมนี้เนาะสั่งตัดเสื้อ 1,390 บาท หรือว่าจะสั่งตัดผ้าถุงผืนนี้เหรอผ้าถุงผืนนี้นะเป็นผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าทอมัดหมี่สลับขิดคุณลูกค้าขาเป็นผ้าทอเครื่องเนาะราคาผ้าถุงผืนนี้ 1,290 บาท ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้คุณลูกค้าก็จะได้รับเป็นเซตของฝากพรีเมียมแบบนี้แหละคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีทันทีแถมให้ฟรีทันที 1 เซตสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ติดต่อสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงที่ราคา 1,290 บาทขึ้นไปแถมฟรีทันที 1 เซตเลยจากคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็มีให้ดูให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการรวมไปถึงคุณลูกค้าคะ10,000 รีวิวในวันนี้ค่ะ 10,000 รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมได้เลยนะ สินค้าเยอะมากนะคะ สินค้าเยอะแยะมากมายเลย คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะนะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆออเดอร์เลยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหางานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่เป็นเฉดสีดำเนาะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาเรามีให้เลือกให้ช็อปนะคะ ทั้งหมดอยู่ 3 รหัสคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะ มัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าสวยเรียบเนียนมากๆอาจผ้ากาวเข้าไปนี่แบบว่านี่น้ำหนักผิวทิ้งตัวมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือ 70 ผืนนี้รหัสทอมือ 70 ค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วมานี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขากับลายนาคลายนาคสวยมาก คุณลูกค้าขาลายนาคมีนะคะ มาให้ช็อปอีก 2 ผืนนะ คุณลูกค้าขารหัสทอมือ 73จ้ะผืนนี้รหัสทอมือ 73 ลายนาคสีดำคุณลูกค้าขาแล้วก็อีก 1 ผืนค่ะ รหัสทอมือ 77 รหัสทอมือ 77 ผืนนี้คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายหมักจากมัดหมี่ลายดวงดาว สวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยทอมือ คุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผ้ารุ่นนี้ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาท ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาท ถ้าให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้านะคะ รหัสนี้รหัสทอมือ 70 ผืนนี้มัดหมี่นะคะ ลายกง9สีดำลายกง9สีดำคุณลูกค้าขารหัสทอมือ 70 ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอเฉดสีดำในวันนี้คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาทค่ะ แต่ถ้าให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดเป็นผ้าถุงให้ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท คุณลูกค้าคะอยากตัดผ้าถุงอยากตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 70 ทอมือ 70 ทอมือมัดหมี่ลายกงก้าวสวยงามพรีเมียมมากๆผืนนี้สีดำค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ แจ้งแอดมินได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะ คุณลูกค้าขารหัส 70 จ้าทอมือ 70 นะคะ ลายกงก้าวสีดำคุณลูกค้าคะมาต่อกันที่ลายนาคเลยขายดีมากๆผืนนี้ลายนาคขายดีมากๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 95 เซนเพราะว่ามันเป็นฟิล์มทอมือฟิล์มทอมือนะคะ หน้าผ้าจะไม่กว้างนะ ความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงสุดผ้าได้อยู่แค่ 36 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะไม่เหมือนผ้าทอเครื่อง ถ้าผ้าทอเครื่องความยาวสุดผ้าได้ถึง 37 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะกับลายนาคสวยๆมัดหมี่ลายนาคทอมือ 73 ค่ะ มัดหมี่ลายนาคทอมือ 73 ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอสวยงามพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าคะสแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย รับผืนนี้ทอมือ 73 รับผืนนี้ทอมือ 73 ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสวยนะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่นะคะ ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยพรีเมียมมากๆอัดผ้ากาวนะ ตัดเป็นผ้าถุงนี่สวยมากเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งตัดหลายท่านแล้วนะ คุณลูกค้าคะสั่งตัดเป็นผ้าถุงก็ 1,490 บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำเนาะงานสั่งตัดนะคะ มีโอนมัดจำคุณลูกค้าคะสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะอีกหนึ่งผืนแนะนำค่ะ รหัสทอมือ 77 รหัสทอมือ 77 ลายดวงดาวนะคะ คุณลูกค้าขาลายหมักจับสวยมากใช่ไหมคะคุณลูกค้าชอบนะคะ ที่แบบว่าชอบแบบลายเล็ก ๆ แบบนี้ตัดออกมาแล้วสวยนะผืนนี้ตัดออกมาแล้วสวยมากๆคุณลูกค้าขากับรหัสทอมือ 77 ค่ะผืนนี้รหัสทอมือ 77 คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดได้เลย ราคาค่าผ้า 990 บาทค่ะ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 990 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อนะคะไปตัดเย็บได้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยไหม ลายเล็กเนาะลายเล็กๆอย่างนี้พอเป็นลายหมากจับลายเล็กแบบนี้นะคะตัดออกมาก็สวยเนาะแต่เป็นผ้าถุงได้แต่เป็นกระโปรงก็สวยค่ะจะตัดความยาวที่เท่าไหร่นะคะแจ้งไซส์เข้ามาได้เลยให้ทางร้านตัดให้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,490 บาทยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ติดต่อสั่งตัดผ้าถุงวันนี้นะคะติดต่อสั่งตัดผ้าถุง 1,490 บาทคุณลูกค้าจะได้รับเป็นเซ็ตของฝากพรีเมียมมูลค่า385 บาทแถมให้ฟรีทันทีเลยนะแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงนะ 1,490 บาทคุณลูกค้าจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมเซตนี้นะคะแถมให้ฟรีทันที1เซตเลยคุณลูกค้าขาเฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นที่สั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดเสื้อนะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัดกระโปรงที่ราคา 1,290 บาทขึ้นไปแถมฟรีทันทีเลยคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือ77จ้ะผืนนี้รหัสทอมือ77ชอบสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะลายนาครหัสนะคะทอมือ73นะผืนนี้รหัสทอมือ73ลายนาคสวยๆค่ะคุณลูกค้าคะแล้วลายกง9จะเป็นรหัสทอมือ70ค่ะลายกง9นะคะรหัสทอมือ70ทักเข้ามาโทรเข้ามา 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เข้าไปดูเข้าไปชมนะคะรีวิวสินค้าที่มีให้ดูให้ชมมากกว่า 9,900 รีวิวในวันนี้ 9,900 รีวิวเลยนะคะคุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนเนาะชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ capture หน้าจอแล้วส่งมาที่แอปพลิเคชัน LINE หรือว่าไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่เป็นไรคุณพี่จ๋าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยนะคะว่านุ่มเรียกว่าลายอะไรนะคะมีรหัสอะไรบ้างนะคะก็นะสอบถามได้โทรเข้ามาได้เลย 0890416008 แต่ถ้ารหัสไหนหมดทางร้านเราก็จะแจ้งเลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเพราะว่ามันเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเนาะมีแค่รหัสละ2ผืนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะรีบๆทักเข้ามาโทรเข้ามาแล้วกันค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนุ่มจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยนะ